หนึ่งเรื่องที่คนถามเราเข้ามาเยอะที่สุดนะคะในทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram หรือว่า Facebook Page ก็คือพี่มน manage ตารางเวลายังไงบ้างนะคะ ให้ทำได้ทุกอย่างใน 1 วันค่ะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามกันในโซเชียลมีเดียนะจะรู้เลยว่าเราเป็นคนที่งานก็ทำหลายอย่างนะ
กิจกรรมก็เยอะแยะมากมายแถมเป็นคนที่จะต้องออกกำลังกายกินให้ healthy ต้องเจอเพื่อนฝูงมีเวลาไปหาที่บ้านที่ภูเก็ตอีกนะคะ
พวก tool ที่เราเคยแชร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เคยใช้ได้ดี ตอนนี้ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะ เพราะว่างานของเราเนี่ยจำนวนก็เพิ่มขึ้น คนที่เราทำงานด้วยนะคะ ก็เพิ่มขึ้น ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบทำงานหลายอย่างพร้อม ๆ กัน หรือว่าดูแลหลายธุรกิจแล้วก็มีหลายโปรเจกต์นะคะ tool ที่เราจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยแนะนำมากๆนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยจัดการชีวิตที่ผ่านมา 2-3 เดือนของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างเราเองเนี่ยเรามีทั้งงานที่บ้านนะ แล้วก็มีงาน YouTube ด้วยที่ต้องดีลกับลูกค้าแบบหลายเจ้าหลายคนมากเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่มีลักษณะงานคล้ายๆกัน หรือว่ามี plan ที่จะมาทำงานสไตล์นี้นะคะ ก็ติดตามได้จนจบเลยนะคะว่าเราใช้ tool นี้ยังไงบ้างในการบริหารจัดการทุกอย่างกิจกรรมในชีวิตนะคะ ให้ลงตัวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแชร์เครื่องมือ productivity ที่เราใช้มา 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ Notion นั่นเอง หลายคนคือเห็นใน sneak peek ใน Q&A ที่เราทำไปทาง Instagram แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์ว่า Notion Setup ของเราเนี่ยเรา set up ยังไงบ้าง เพราะจริงๆเนี่ย Notion ทุกคนสามารถ customize มาได้หลากหลายมากเลย คือมันไม่ใช่แค่เป็นตารางเวลาที่เรามาทำเป็นแบบ time blocking อะไรอย่างนี้นะ คือมันสามารถ customize ได้แบบหลายหน้า แล้วก็สามารถลิงก์พวก tool ต่างๆนะคะ อยู่ในหน้าเดียวได้ อย่างเราเองเนี่ยเราก็จะมีตัว home page ที่เป็นหน้าหลักนะคะ แล้วก็ลิงก์ไปสู่หน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้างาน YouTube งานหลักของเรานะคะแล้วก็จะมีพวก Vision Board นู่นนี่นั่นที่ทุกคนสามารถเข้าไปเติมได้นะคะ ตามไลฟ์สไตล์ตามงานของตัวเอง ตามโปรเจกต์ที่ต้องการ manage เลย เดี๋ยวจะพาไปดูกันที่โต๊ะนะคะว่าเราจัดการ Notion ของเรายังไงบ้าง คือจะบอกว่าตอนนี้เป็น Mona Notion 1.0 นะคะ ฉะนั้นอาจจะไม่ได้ดู perfect มากนะ แต่ว่าเป็นวิธีที่เราใช้จริงในช่วงนี้นะคะ ก็ใครที่กำลังมีปัญหาในการจัดการเวลารู้สึกว่าแบบขี้ลืมชอบลืมนู่นนี่นั่น บางทีลืมงาน deadline ก็คือส่งไม่ตรง หรือว่ามีปัญหาในการที่จะ keep track ว่าอะไรส่งวันไหนอะไรจะต้องทำวันไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าเราจัดการเวลาเรายังไงให้ทำได้ทุกอย่างในวันเดียวค่ะ
Notion เป็นเครื่องมือที่ใช้บริหารเวลาบริหารงานโปรเจกต์แต่ก็ยังใช้สำหรับเรื่องส่วนตัวได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นการบริหารการเงิน Habits Tracking ได้ด้วยนะคะสำหรับตัว Notion เองเนี่ยก็สามารถใช้ได้ใน Desktop Computer หรือว่ามือถือก็ได้นะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยจะใช้ในคอมพิวเตอร์มากกว่าค่ะสำหรับประโยชน์ของ Notion นะคะก็มีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยมินิมอลใช้งานง่ายนะคะสำหรับมือใหม่นะคะเขาก็มีเทมเพลตแบบสำเร็จรูปนะคะ ที่ให้ทุกคนเริ่มใช้ได้เลยนะคะ เพียงแค่เข้าไปตรงแถบด้านซ้ายนะคะ กดคำว่าเทมเพลตนะคะเขาก็จะมีตัวแบบให้เราเลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น To Do List Project Management หรือว่า Trip Planner ต่างๆ ค่ะสำหรับแอป Notion นะคะ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะทั้งสำหรับวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานเลยนะคะสำหรับวัยเรียนอาจจะเอาไว้ทำ To Do List จด deadline วันส่งงานต่างๆนะคะ แต่สำหรับวัยทำงานก็ เอาไว้ใช้จัดการชีวิตรอบด้านได้ตามต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน เราสามารถทำลิงก์แล้วก็ทำย่อยไปหลาย ๆ หน้าได้นะคะสำหรับคนที่สนใจมาใช้ Notion นะคะ เรามีลิงก์ใต้ description box ที่ทุกคนสามารถเริ่มใช้งานได้ฟรีได้เลยค่ะ
หน้านี้นะคะเป็นหน้าโฮมเพจของเราค่ะ ดูไปพร้อมๆกันตรงหน้าจอได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะเราเอา Vision Board ของเรามาใส่ไว้นะคะ เพราะว่าจริงๆ ความสำคัญของ Vision Board ก็คือเราได้มองเห็นมันบ่อยๆนะ อันนี้มันก็จะเป็นเวอร์ชัน crop แหละ <laughs> แต่ว่าก็เอาไว้เป็นตัวเตือนใจที่จะหันไปมองด้านนี้ที่เป็นตัวเต็มอีกทีนึงนะคะ ก็ดีนะรู้สึกว่าได้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็สามารถ customize ได้เลย จะบอกว่าในการใช้ Notion เนี่ยเราใช้มันทำหลายอย่างมากเลยไม่ใช่แค่แผนการทำงานนะคะ แต่ว่าเป็นการ track ไม่ว่าจะเป็น habits ไม่ว่าจะเป็นพวก task การทำงานต่างๆ การทำงานทั้ง YouTube เอง แล้วก็การทำงานที่ไม่ใช่ YouTube ด้วยนะคะ เราจะใช้ในการ track การอ่านหนังสือของเราด้วย เพราะว่าปีที่แล้วอ่านหนังสือเยอะมากๆเลย แต่ว่าไม่ได้จดไว้เลยว่าตัวเองอ่านอะไรบ้าง ฉะนั้นเนี่ยเราไปเจอ template ใน Notion ที่เป็น reading list นะคะ เราก็เอามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะจดด้วยว่าตัวเองอ่านหนังสืออะไรไปบ้างแล้ว แล้วก็ชอบเล่มไหนบ้างนะคะ ก็จะได้รู้ว่าปีที่จะถึงเนี่ยเราจะอ่านได้ครบ 52 เล่มตามที่เราหวังไว้หรือเปล่านะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ในบรรทัดแรกตรงนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าเราลิงก์ไปตามหน้าต่างๆนะคะ ก็คือมี YouTube มีงาน sales marketing ที่เราทำอยู่ มี Finance Tracker ที่เป็นดูเรื่องการเงินต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบรายได้ที่เข้ามา ทั้งรายได้จากงาน งานประจำงานเสริมจากการลงทุนด้วยนะคะ ก็จะ track ไว้หมดเลย แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น reading list นะคะ reading list ก็อย่างที่บอกเลยจะเป็น list หนังสือที่ได้อ่านในปีหน้านะคะ จริงๆ ตรงเนี้ยที่ลิงก์ไว้เพื่อเป็นการง่ายต่อการดูนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เอาทุกอย่างมารวมไว้ในหน้าแรกหน้าเดียว เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะดูวุ่นวายไปหน่อยเนาะ ในส่วนของหน้าแรกเราก็จะมีแค่ตัวงาน sales marketing เพื่อให้ดูว่างานไหนโปรเจกต์ไหนถึงไหนแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราต้อง work on อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของบรรทัดที่ 2 นะคะ จะเป็น quote ที่เราเอาไว้เตือนใจตัวเองนะ มันเขียนว่า focus on the steps in front of you, not the whole staircase นะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือให้โฟกัสก้าวด้านหน้าแค่ไม่กี่ก้าวตรงหน้าเรานะ ไม่ใช่บันไดทั้งหมดตรงข้างหน้าก็คือเป็นการเตือนใจให้ก้าวเล็กๆ อย่าพยายามวิ่งขึ้นบันไดนะคะ เพราะเราอาจจะล้มได้ก็เราเป็นคนที่เครียดง่ายอะ่ะ คือถ้าเกิดมีงานเยอะๆ จะรู้สึกเครียดแล้วก็จะรู้สึกว่าฉันจะทำได้ไหมทำไมฉัน handle ทุกอย่างไม่ได้ไม่เก่งรู้สึกว่า fail อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ เราทำได้นะ เราทำได้หมดทุกอย่างที่เราอยากจะทำเรามีความสามารถพอ เพียงแต่ว่าเราจะต้องจัดการสติจัดการเวลาตัวเองให้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำคมละกันที่เราเอาไว้เตือนใจตัวเองว่าค่อยๆทำไปนะ ย่อย task ออกมาเป็นเล็กๆๆๆแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ มันจะฮิตเป้าหมายใหญ่ได้แน่นอน ในส่วนของกล่อง quote ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น priority ของเรานะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนนะคะ ก็ในสำหรับเดือนธันวาเนี้ย December priority ของเราก็คือ curate an effective system for 2023 นะคะ ซึ่งก็คือเราอยากที่จะสร้างระบบให้ตัวเองนะ เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพและกันในการทำงานสำหรับปี 2023 นะ เพราะเรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงในปี 2022 เนี่ยมันทำให้ระบบทุกอย่างเรารวนไปหมดเลย อย่างที่เราบอกนะว่าเครื่องมือที่เราเคยใช้แล้วมัน work ตอนนี้มันไม่ work แล้ว เพราะว่างานของเราเปลี่ยนไปจำนวนงานของเรามันเปลี่ยนไปด้วยนะคะ แล้วก็อยากที่จะจัดสรร system ที่ให้ตัวเองกลับมาใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขแล้วก็balance มากอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าทำงานเยอะๆๆๆแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาหาความสุขให้ตัวเอง เติมพลังงานให้ตัวเองนะคะ ก็พยายามอยู่ที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นหาเครื่องมือใหม่ ๆ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นการที่หาคนเข้ามาร่วมทีม เพื่อจะเติบโตไปได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุดนะ ทุกคนจะได้เห็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากขึ้นจากช่องเราด้วยค่ะ ในส่วนของด้านซ้ายตรงนี้นะคะ จะเห็น productive habits นะคะ ซึ่งก็เป็นนิสัยที่เราจะพยายามทำเรื่อยๆ ในปีนี้ ซึ่งจริงๆ ส่วนมากเราทำอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าบางช่วงที่เราแบบอาจจะยุ่งๆ หรือว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองมากก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมา recheck ตัวเองหน่อยละกันเนาะว่าเราใช้ชีวิตแบบ balance ดีไหมนะคะ ก็มีอยู่ 6 ข้อด้วยกัน ซึ่งเราเอาส่วนมากเนี่ยเอามาจาก Project 50 นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิป Project 50 นะ สามารถไปดูได้เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ 6 ข้อนะคะก็จะมีห้ามใช้มือถือจนกระทั่งกินอาหารเช้าเสร็จ อ่านหนังสือให้ได้ 10 หน้าเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็มีออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือกินให้ healthy ข้อที่ 5 ก็คือ track progress หรือว่าพัฒนาการของตัวเองด้วยการเขียน journal นะคะ แล้วก็ข้อที่ 6 ก็คือให้เวลา 1 ชั่วโมงกับการเรียนรู้skill ใหม่ๆ ในทุกๆวันค่ะ ในส่วนของ monthly task นะคะ จะอยู่ด้านขวามือ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่เราพยายามที่จะจัดระบบให้ตัวเองในการให้เวลากับมันทุกๆ สิ้นเดือนเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออบางทีการทำงานหลาย ๆ งาน หรือว่าการมีรายได้จากหลาย ๆ ช่องทางเนี่ยมันก็มึนๆวุ่นวายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะทำให้เราต้องละเอียดในการตรวจเช็คมากขึ้นนะคะ พวก monthly task เราก็จะมาสรุปไว้ตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบ monitor status project ต่าง ๆ ว่าสถานะเป็นยังไงแล้วทำงานส่งงานหรือยัง เก็บตังค์หรือยัง ได้เอกสารครบเรียบร้อยหรือยังนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินด้วยว่าจะต้องเช็ครายได้ จะต้องเช็คพวกเอกสารต่างๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมาดู net worth ของตัวเองด้วย เงินเก็บเราเป็นยังไง แล้วก็พวกรายได้จากการลงทุนของเราเป็นยังไง พอร์ตเราบวกหรือลบแดงไม่แดงยังไงนะคะ แล้วก็เราอยากที่จะ rebalance ไหมนะคะ ก็จะทำเป็นทุกๆเดือน เพราะว่าจริงๆ เราไม่ได้เป็น active investor ขนาดนั้นนะ ช่วงนี้ก็จะมีแบบซื้อขายบ้าง แต่ว่าไม่ได้บ่อยนะคะ จะซื้อเป็นช่วงๆนะ ช่วงที่โอกาสมาก็ซื้อนะคะ ถ้าเลื่อนลงมาในส่วนของล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นงาน sales marketing ซึ่งอย่างที่เห็นนะ เราก็จัดไว้เป็นหมวดหมู่เลยว่า มีอันไหนเป็น to do ก็คือจะต้องทำแต่ยังไม่ได้ทำนะคะ มี in process in progress งานที่กำลังทำอยู่ งานที่จ่ายออกไปแล้วให้ทีมทำแล้วเรา จะต้องแบบมาติดตามนะคะ แล้วก็มี done ก็คือเสร็จไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องคิดถึงมันแล้ว จะมาดูในส่วนของงาน YouTube กันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีโซเชียลมีเดียเป็น side hustle หรือว่างานรายได้เสริมนะคะ สามารถมาทำจัดสรรงานโปรเจกต์เป็นแบบนี้ได้นะคะ ก็สำหรับเราอ่ะเราก็จะทำเป็นบอร์ดเอาไว้นะคะ คือรายละเอียดในการทำ YouTube มันค่อนข้างที่จะมีหลาย step หลายขั้นตอน แล้วก็มีคนที่ involve หลายคนด้วยนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้มีการทำงานร่วมกับแบรนด์หรือว่ากับเอเจนซี่มากขนาดนั้นอ่ะมันก็ manage กันไปทีละโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์ปิดจบไปก็ค่อยเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะไม่วุ่นวายมาก แต่ว่าพอช่องเติบโตขึ้นมีสปอนเซอร์มาทำงานกับเรามากขึ้นนะคะ มันก็ทำให้แบบโอ๊ยอันไหนโปรเจกต์อันไหน deadline วันไหนจะต้องส่งงาน draft แรกวันไหน จะต้องแบบเขียนสคริปต์อะไร จะต้องเตรียม research ใช้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบวุ่นวายสูงมากนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมาจัดการทีละ process เพื่อทำให้รู้ว่าโปรเจกต์ไหนดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ เราก็จะมีแตกเป็นหลายขั้นตอนนะคะ ซึ่งอันแรกเลยก็คืออ่ะส่งเสนอราคา เขียนสคริปต์คืออันนี้จะมีทั้งงานที่เป็นสปอนเซอร์และงานไม่สปอนนะก็คือเป็นคลิปของเราเอง ซึ่งเราจะต้องรู้เหมือนกันว่าอันไหนดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะ เพื่อจะได้แบบมีคอนเทนต์มาลงทุกวันอังคารและวันเสาร์เนาะหลังจาก script writing เสร็จปุ๊บ ถ้าเป็นงานสปอนเซอร์ก็จะต้องมีส่งไปให้สปอนเซอร์ approve ก่อน ถ้าสคริปต์ approve แล้วก็พร้อมถ่ายนะคะ ก็จะอยู่ในอันนี้ถ่ายเสร็จพร้อมตัดต่อ ต่อมาก็จะเป็นตัดต่อเสร็จส่ง first draft ให้ลูกค้าดูแล้ว ต่อมาก็คืออ่ะส่งมาแก้ปุ๊บ final draft ส่งแล้ว ต่อมาก็คืออ่ะค่าใช้จ่ายถูกจ่ายมามีหลักฐานการโอนเรียบร้อยหรือยังประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผ่านทุก process ไปแล้วเนี่ยก็คือจะอยู่ที่แท็บ done ก็คือเสร็จปิดจบเอกสารได้ครบเรียบร้อย ในการทำคอนเทนต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จริง ๆ ใครที่รับงานโซเชียลมีเดียแล้วรับงานเยอะๆอ่ะมันมีความที่จะแบบงงค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นก็แนะนำให้จัดสรรแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ IG YouTube อะไรเงี้ยคือสามารถทำได้แต่ว่า flow รายละเอียดในแต่ละขั้นตอนก็อาจจะไม่เหมือนกันของแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ คือ YouTube มันจะมีแบบหลากหลายนิดนึง เพราะว่ามันขั้นตอนเยอะจริง ๆ การทำ YouTube เนี่ยมันละเอียดกว่าที่หลาย ๆ คนคิดนะ ทุกคนจะคิดว่าแบบมันง่ายแค่นั่งพูดหน้ากล้องแล้วก็ตัดตัดจบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ มันใช้ energy เยอะมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ให้เราด้วยเนาะมาในส่วนของ finance tracker กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใช้ track ตัวการเงินของเราทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือว่ารายจ่ายต่างๆนะคะ ก็จริง ๆ ข้อมูลมันค่อนข้าง sensitive เนาะเป็นตัวเลขซะส่วนใหญ่ก็เอา blank template มาให้ทุกคนดูนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้กันได้เนาะจริงๆอะตัวนี้มันจะ complex กว่าหน้าอื่นๆ ใน way ว่ามันจะมีการใช้สูตรด้วยก็คือจะมีการดึงตัวเลขเพื่อไป balance ในตัวตรงนี้ข้างบนนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ตารางด้านบนนะคะ จะเป็นตัว balance ซึ่งมันจะคิดเป็น total amount ออกมาเนาะ ด้านล่างอันที่ 2 จะเป็น income tracker นะคะ ซึ่งก็คือเราจะมาใส่รายได้ของเราทั้งหมดตรงนี้ว่ารายได้เข้ามาเท่าไหร่ เข้ามาที่บัญชีไหน มาจากลูกค้าเจ้าไหน แล้วก็เป็นจำนวนเท่าไหร่ สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วตรงเนี้ยนี่ Income type สามารถใส่ได้เลยว่ารายได้เป็นเงินเดือน หรือว่าเป็นโบนัส หรือว่าเป็น affiliate income หรือว่าเป็นแบบ sponsored post รายได้ freelance อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถเอามาใส่เป็น income type ได้เลยนะคะทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมติว่าเราได้มาเป็นเดือนมกราเป็นเดือนหน้าเนาะ description ก็อาจจะเป็นYouTube video tie in ราคาสมมุติว่าเป็นใส่ไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก่อนแล้วกัน client นะคะ อาจจะเป็น ประมาณนี้นะคะ สมมติใส่ amount ไปดีกว่า สมมติว่าได้10,000นี่สามารถลิงก์ไปตรงปี 2023 ได้เนาะ เพราะว่า financial year อยู่ใน 2023 นะคะ มันก็จะไปขึ้น balance ตรงนี้เลยด้านบนนะคะ อย่างที่เห็นก็คือมันลิงก์กัน ใครที่จะใช้ Notion ในการจัดการการเงินนะคะ สามารถเอา trick เนี่ยไปใช้ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็จริงๆสำหรับเราเองอะเราไม่ได้ track ค่าใช้จ่ายแบบละเอียดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เริ่มเก็บเงินแรกๆอะจะแบบทุกรายการเลย ไม่ว่าจะไปกินข้าวข้างนอกจะซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือจะมี track ทุกรายการว่าแบบใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเราจะเป็นการดูรวมๆคร่าวๆมากกว่าเนาะ จะดูแค่ในส่วนของรายได้ว่าโอเค รายได้ได้ตามงานถูกต้อง ครบถ้วนจำนวนเอกสารอะไรครบนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะดูแบบรวมๆมากกว่า อาจจะดูละเอียดในเรื่องของการใช้งานบัตรเครดิต แล้วค่าใช้จ่ายส่วนมากในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยจริงๆ ก็คือกินข้าวบ้านชอบกินข้าวบ้านซะส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันรถค่าไปฟิตเนสค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มกับเก็บเงินจริงจังนะคะ ก็สามารถใส่ให้ละเอียดได้เลยตรงช่วงของ expense นะคะ ซึ่งก็คือตารางด้านล่างสุด มาถึงส่วนของหน้า reading list กันบ้างนะคะ หน้านี้เราก็กด template เอาจาก Notion เลยนะคะ ไม่ได้ทำเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะ เพิ่มเป็น reading goals ของเราแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการอ่านหนังสือจริงๆ มันก็อ่านได้หลากหลาย แล้วก็ปีที่ผ่านมาในการเลือกหนังสือของเรา เราจะอ่านพวกหนังสือพัฒนาตัวเอง แล้วก็หนังสือการเงินซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ปีนี้อยากที่จะอ่านให้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ยังอยากที่จะเพิ่มความรู้ในเรื่องของการเงินการลงทุนอยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังสามารถศึกษาได้ลึกกว่านี้อีกนะ ฉะนั้น 2023 reading goals ของเรานะคะ ก็คือเราอยากที่จะอ่านหนังสือการลงทุนมากขึ้นนะคะ อยากที่จะอ่านให้ลึกขึ้น คือ depth of understanding ก็คือเพิ่มความลึกซึ้งให้ความเข้าใจอ่ะก็คืออยากที่จะเข้าใจเรื่องของทั้งเทคนิคแล้วก็ทั้ง fundamental ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากที่จะลองอ่าน topic อื่น ๆ ที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้อ่านบ้างนะคะ อย่างตอนนี้ก็อ่านเรื่องนี้อยู่ ความจริงไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว เกี่ยวกับมนุษย์ในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ว่าจริง ๆ มนุษย์เนี่ยคือมีนิสัยมี habit มีความเป็นตัวเองที่หลากหลาย ซึ่งบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเติบโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูยังไงนะ แต่บางทีมันเป็นความแตกต่างใน เลเวลแบบยีนพันธุกรรมของเราเลยอะคือตั้งแต่เกิดมาข้างในเราก็ไม่เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นหนังสือที่ทำให้เราเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นแล้วกันเนาะก็เป็น topic ที่ไม่ค่อยได้อ่านแต่เรารู้สึกว่าเป็นหนังสือที่น่าจะจบปีนี้ได้ดีเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็มีความพยายามที่จะแบบเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น ใน table เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้มีหนังสือที่อ่านไปแล้ว 3 เล่ม แล้วก็มีกำลังอ่านอยู่อีก 2 เล่มนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยจะมีอ่านทั้งเป็นหนังสือแบบหนังสือเป็นเล่มจริงๆเนาะแล้วก็มีทั้ง audio book ที่เราใช้ฟังเอานะคะ อันนี้เราทำมาให้ทุกคนดูแบบคร่าวๆ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำตัว reading list อันนี้เองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอสิ้นปีปุ๊บจะเคลียร์เลย แล้วก็จะเริ่มจากศูนย์เพราะว่าอยากรู้ว่าปีหน้าจะอ่านหนังสือได้ทั้งหมดกี่เล่มจะครบ 52 เล่มไหมนะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ใครมีหนังสือดีๆนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้แนะนำกันได้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ในการเข้าไปดู Notion Setup ของเรานะคะ 5 หน้าที่เราโชว์ทุกคนก็จะเป็น 5 หน้าหลักที่เราใช้เป็นประจำนะคะ จริงๆ มันมีอีกหลายอย่างที่เราอยากลองใช้ใน Notion ตอนนี้นะคะ แต่ว่าคิดว่าตอนนี้ 5 หน้าเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ cover ในการจัดการชีวิตของเราในหลาย ๆ ด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเงินด้านงานต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพจัดการชีวิตได้ดีมากขึ้น จัดการเวลาได้ดีมากขึ้น บริหารเวลาได้ดีมากขึ้นนะ จริง ๆ นอกจาก Notion นะคะ เราก็จะมีอีก tool หนึ่งที่เรายังใช้อยู่นะคะ ก็คือ time blocking ก็คือการจัดสรรเวลาให้เป็นบล็อกบล็อก1ชั่วโมงนะคะ เราว่าอย่างนั้นอะคือมองทุกชั่วโมงเป็นเวลา 1 บล็อกนะ เพราะว่ามันจะช่วยเรื่อง productivity ด้วยทำให้ใน 1 วันอะเราทำได้หลายอย่างมากขึ้น แล้วเราก็สามารถจัดสรร move บล็อกไปมาได้นะคะ ในส่วนของการใช้งานร่วมกับ Notion ก็คือเราจะใช้ Notion ในการดู big picture แล้วก็ดูงานโปรเจกต์นะคะ ในส่วนของการที่จะบริหารเวลาในแต่ละวันว่าอะไรควรจะทำเมื่อไหร่เราจะใช้ Google Calendar ในการทำ time blocking นะ ในส่วนของช่วงเวลาที่แบบเรารู้สึกว่างานมันเยอะมาก เริ่มเครียดมาก แล้วก็รู้สึกว่า online tools อะไรเครื่องมือต่างๆ คือเอาไม่อยู่แล้ว แล้วก็เบื่อกับการที่จะต้องมาโยกอะไรไปมาแบบในหน้าจอนะคะ เราก็จะนี่ print weekly planner แบบนี้ออกมานะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ simple แต่มัน work มาก คือทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอะเริ่มเครียดกับการใช้เครื่องมือดิจิตอลออนไลน์ทั้งหลายแล้ว เรารู้สึกว่าแบบเราแค่อยากจะเททุกอย่างในหัวเราออกมาบนกระดาษอะที่ทำให้เรา manage ตัวเองได้ดีมากขึ้นนะ เราก็จะปริ้นออกมา ซึ่งไม่ได้ทำทุก week นะ คือช่วงเครียดเครียดจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยจะปริ้นออกมาทำนะคะ มันก็จะมีตรงนี้ก็จะมีวันที่แล้วก็จะมีแยกออกมาแต่ละวันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ด้วย ซึ่งก็คือ priority หรือว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ ตรงเนี้ยก็คือเราจะใส่พวกที่แบบถ้าเกิดฉันทำอะไรไม่เสร็จเลยภายในสัปดาห์นี้ จะมีสัก 5 อย่างขอทำให้เสร็จเอามาไว้ตรงนี้ เราจะได้รู้เลยว่าถ้ารู้สึกว่าแบบไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนให้กลับมาดูในโซนนี้ แล้วก็จะมีแบบต้องติดต่อใคร appointment แล้วว่าอันเนี้ยเป็น good to have นะ ก็คือไม่มีก็ได้ แต่ว่าในส่วนที่ต้องมีเนี่ยคือฝั่งนี้ก็คือ แต่ละวันฉันจะต้องทำอะไรยังไงเวลาไหนบ้างนะคะ เป็นอีก option หนึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตในโลกดิจิตอลมันช่างเครียดจัง แล้วฉันเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ ก็ถ้า การอยู่ออนไลน์มันเครียดนักนะคะ แล้วก็ย้ายมันมาออฟไลน์นะคะ จริง ๆ อีกหนึ่ง activity สำหรับคนที่งานเยอะโปรเจกต์เยอะรู้สึกว่าปลายปีหรือว่าต้นปีฉันเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือการ brain dump นะคะ ก็คือเอา A4 เนี่ยแหละกระดาษเปล่าๆ วางไว้เลย แล้วก็เขียนออกมา list ทุก bullet point ที่อยู่ในหัวว่าแบบฉันเครียดว่าอันนี้จะทำทันไหม ฉันจะต้องติดต่อคนนั้นจะต้องตอบเมลคนนี้จะต้อง reach out ไปหาคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันกวนอยู่ในหัวเนี่ย นั่ง list ออกมาให้หมดเลย มันอาจจะมี 5 ข้อ 10 ข้อ 20 ข้อก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาจัดสรรความสำคัญนะ ตาม priority ความเร่งด่วนความสำคัญของงานเราว่าบางทีการที่เราคิดวนไปวนมาอย่างเงี้ย มันทำให้เราไม่ productive อะแล้วมันทำให้เราเครียดกว่าเดิมด้วย เพราะว่ามันมองไม่เห็น การที่เราเขียนออกมาแล้วเรามองเห็นเนี่ย มันจะเราว่าลดความเครียดไปได้สักครึ่งหนึ่งแล้วนะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่างานเยอะ เครียดจังเลย รู้สึกว่าต้องการหาเครื่องมือใหม่ ๆ ที่จะมาช่วยจัดการเวลาบริหารเวลานะคะทำอะไรได้มากขึ้นทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีเวลาให้สิ่งที่เรารักแล้วก็คนที่เรารักมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้ทุกคนได้มารู้จักเครื่องมือใหม่ๆนะคะ ที่จะช่วยให้บริหารเวลาได้ดีขึ้น แล้วก็ลดความเครียดให้ทุกคนได้นะคะ ก็ใครที่คิดว่าคอนเทนต์แบบนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ